สวัสดีครับ วันนี้ Oaker จะมาสรุปประเด็นสำคัญนะครับในการให้สัมภาษณ์ของสาวๆนักกีฬาไทยนะครับก่อนที่จะขึ้นเครื่องไปลุยในศึก VNL นะครับที่ประเทศตุรกีรวมถึงบทสัมภาษณ์ของนายกสมาคมและโค้ชด่วนด้วยครับบอกได้เลยว่าแต่ละประเด็นมีความสำคัญมากๆนะครับต่อความพร้อมของทีมชาติไทย และมีความสำคัญมากจริงๆครับว่าพวกเรามีการเตรียมตัวและมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนในการไปลุยศึก VNL ในสนามแรกในครั้งนี้นะครับและเนื้อหาใจความทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เราไปพูดคุยกันเลยครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันต้องขอขอบคุณรถยนต์ซูซูกินะครับมาพร้อมแคมเปญ Your Drink Don't Drive นะครับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆของซูซูกิ Cause We Care เหนือความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ และก็สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมรับข้อเสนอพิเศษมากมายได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศและก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเมื่อวานนะครับก็เดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยนะ ที่จะไปทำศึก VNL นะครับในสนามแรกซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสนามที่หลายคนก็จับตาดูเหมือนกันครับเพราะว่าดูจากลักษณะดูจากตารางการแข่งขันแล้ว ดูจะเป็นสนามที่เบาที่สุดครับถ้าเราเปิดหัวได้สวยเปิดหัวได้ดี จะทำให้เราสามารถต่อยอดในสนามต่อไปด้วยพละกำลังที่แบบฮึกเหิมกำลังใจที่แบบฮึกเหิมได้เลย เพราะฉะนั้นครับสนามนี้เป็นสนามที่หลายๆคนจับตามองเป็นอย่างมากครับและโอ๊กก็ได้ทำการสรุปมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าบทสัมภาษณ์ก่อนที่สาวๆเนี่ยจะขึ้นเครื่องไปตุรกีเนี่ยเขามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนทั้งกัปตันผู้และกัปตันแป้นรวมถึงทางด้านของโค้ชด่วนครับมีความคิดเห็นอย่างไรรวมถึงท่านนายกสมาคมด้วยนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ในการที่เราจะไปลุยในศึก VNL ในครั้งนี้นะครับและเพื่อให้การเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยเนาะไปเรื่องที่บทสัมภาษณ์ของกัปตันผู้พรพันธ์เกิดปราดเลยครับขออนุญาตเรียกว่ากัปตันผู้นะครับเพราะว่ามันติดปากไปแล้วเนาะในกัปตันผู้ครับให้สัมภาษณ์ประมาณว่าตอนนี้นะครับร่างกายเต็มร้อยแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะยังตามน้องๆไม่ทัน ซึ่งตรงนี้ครับโอขยายความให้นะครับนั่นก็คือกัปตันผู้เนี่ยร่างกายฟิตเต็มร้อยแล้วครับแต่ที่บอกว่าตามน้องๆไม่ทันเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของความเข้าใจแล้วก็ในเรื่องของสไตล์การเล่นที่มันรวดเร็วขึ้นนะครับตรงนี้ต้องเข้าใจกันว่าทีมชาติไทยนะครับในการที่จะไปเล่นกับทีมใหญ่ๆใน VNL ซึ่งเขาตัวใหญ่กว่าเรานะครับการตีจุดศูนย์ตบเนี่ยสูงกว่าเราเราต้องใช้พละกำลังมากและความเข้าใจที่มากนะครับซึ่งแน่นอนครับพรพันธ์กัปตันผู้เนี่ยของเราเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่งหายจากการบาดเจ็บมาตอนนี้ร่างกายฟิตเต็มร้อยแล้วแต่เรื่องในความเข้าใจเนี่ยโอ๊กมองว่าอาจจะต้องมีการปรับจูนกันเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับในแมตช์แรกเพราะตามจริงนะอย่างที่เราคาดการณ์กันว่าแมตช์ซีเกมเนี่ยจะเป็นแมตช์ที่เราได้ลองทีมลองระบบนะครับแต่อย่างที่เรารู้กันนะครับอย่างบุ๋มบิ๋มกับเพียวๆเอยก็ติดช่วยซาลิเย่อย่างกัปตันผู้เอยก็มีอาการบาดเจ็บกลับมาจากลาบิสบูคาเลสนะครับทำให้ตรงนี้โอ๊กมองว่า มันก็เป็นอะไรที่อาจจะต้องเคาะสนิมกันบ้างเล็กน้อยๆในแมตช์แรกในการเจออิตาลีนะเพื่อนๆต้องอาจจะทำใจไว้นิดนึงนะอาจจะมีจังหวะที่แบบว่าผิดพลาดกันเล็กๆน้อยๆอะไรเกิดขึ้นได้โอ๊กว่าเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับในการที่จะลงแข่งแมตช์แรกอย่างเป็นทางการของทีมชุดนี้นะซึ่งแน่นอนครับโอ๊กเชื่อว่าเราจะผ่านตรงนี้ไปได้นะครับอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยแต่โอ๊กเชื่อว่าไม่คณามือสาวไทยผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับและคนที่มาให้สัมภาษณ์คนที่2ครับนั่นก็คือกัปตันแป้นครับปิยนุชแป้นน้อยนะครับกัปตันทีมคนล่าสุดของเรานั่นเองนะครับโดยปิยนุชแป้นน้อยครับให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้นะครับทีมก็พยายามจะปรับกันให้ดีที่สุดนะครับในเรื่องของทีมเวิร์กแล้วก็ในส่วนต่างๆเนี่ยพยายามจะทำให้ดีที่สุดอย่างแน่นอนแล้วก็เรื่องของมือเซตกับทางด้านของตัวตีเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับจูนกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันพรพันธ์ไม่ได้ไปเล่นซีเกมด้วยอย่างบุ๋มบิ๋มอย่างเพียวๆอย่างบีมก็ไปเล่นซีเกมมือเซตก็จะเป็นสิริมากับโสริยาซึ่งตรงเนี้ยอาจจะต้องมีการจูนกันบ้างครับแต่เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับและต่อไปครับเป็นการสัมภาษณ์ของโค้ชด่วนครับซึ่งโค้ชด่วนครับก็บอกว่าการรวมทีมครั้งนี้เป็นการรวมทีมที่ค่อนข้างยากพอสมควรก็ด้วยปัจจัยที่พวกเรารู้กันที่โอ๊คกล่าวมาข้างต้นนะครับแต่ว่าโดยรวมตอนนี้ครับทีมก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับการเจออิตาลีเนี่ยต้องทำให้เต็มที่นะครับ VNL เนี่ยละเอียดกว่าตอนซีเกมอย่างแน่นอนนะครับโดยเป้าหมายสำคัญของทีมชาติไทยครับคือการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาพัฒนาศักยภาพของระบบทีมนะครับโค้ชด่วนเชื่อว่าถ้าศักยภาพของนักกีฬาระบบทีมเราเสถียรแล้วเราสามารถพัฒนาขึ้นไปได้แล้วนะครับในเรื่องอื่นๆมันจะตามมาครับซึ่งอันนี้โอ๊คเห็นด้วยมากๆโอ๊คเชื่อว่าถ้าเรามีมาตรฐานที่มันแน่นอนมีมาตรฐานที่มันคงที่มีระบบที่ดีมีศักยภาพนักกีฬาที่ดีโอ๊คเชื่อว่าทีมชาติไทยไปไกลอย่างแน่นอนครับนี่ก็ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ของโค้ชด่วนนะมองขาดจริงๆครับตรงนี้นะส่วนท่านนายกสมาคมของเราครับก็ได้ออกมาพูดเหมือนกันครับเขาบอกว่าในช่วงซีเกมเนี่ยต้องยอมรับกันจริงๆว่าทีมชาติไทยเนี่ยก็ไปด้วยความไม่เต็มร้อยนะก็อย่างที่เราทราบกันบุ๋มบิ๋มก็เพิ่งบินมาเพียวๆก็เพิ่งบินมาอะไรแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ซ้อมด้วยกันมากนะครับแต่ VNL เนี่ยเรามีเวลามากขึ้นนะครับทั้งทีมเราก็ทำได้ดีมากขึ้นการเข้าขารู้ใจกันแบบนี้ก็ทำได้ดีมากขึ้นนะครับแต่ปีนี้ครับท่านนายกสมาคมยอมรับว่ามีเวลาเตรียมตัวน้อยกว่าปีที่แล้วครับแต่จะทำเต็มที่อย่างแน่นอนครับผมและนี่ก็เป็นการสรุปบทสัมภาษณ์นะครับประเด็นสำคัญนะครับก่อนที่สาวๆจะขึ้นเครื่องไปตุรกีนะครับซึ่งพวกเราแน่นอนครับต้องส่งแรงใจแรงเชียร์ไปช่วยสาวๆไทยกันอย่างเต็มที่เลยนะครับศึกครั้งนี้มันหนักหนาสาหัสเหลือเกินแต่เชื่อว่าทีมสาวไทยจะสร้างผลงานที่ดีอย่างแน่นอนครับ30ครับเจอกันแน่ๆนะครับดูไปแล้วไป by Oaker บรรยายเหมือนเดิมนะครับแล้วเพื่อนถ้าจะดูก็ดูได้ทางช่อง 7 แล้วก็บักกะบูทีวีได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพื่อนเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับ